สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกรกฎกันนะคะ ในปีพุทธศักราช 2565 นะคะค่ะเป็นปีแห่งความโชคดีอีกหนึ่งราศีนะ ที่พูดมาเนี่ยราศีเมษพฤษภและก็มิถุนเนี่ยโชคดีทั้ง 3 ราศีแล้ว ราศีกรกฎเนี่ยกำลังจะโชคดีตาม แต่ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งหลังวันที่ 8 เมษายน 2565 ที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยกย่างจากเรือนมรณะราศีกุมขึ้นสู่เรือนสุภราศี มีนนะคะค่ะก็เป็นการยกย่างขึ้นสู่ความสุขความสมบูรณ์ หรือว่าความสว่างของชีวิตนะคะ และก็ได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ด้วย พระพฤหัสบดีเป็น9ได้ฐานะรุราภาอยู่เนืองนองนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะก็จะมีโชคมีลาภมีวาสนาในเรื่องของธรรมะการทำความดีความงามนี่แหละนะไม่เคยอยากปฏิบัติธรรมก็อยากไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้น นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องของความสุขนะไม่ว่าจะเรื่องความสุขภายในบ้านหรือว่าที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ป่วยที่ไข้ก็จะมีโอกาสพบยาดีหมอดีและมีโอกาสหายได้อย่างคาดคิดไม่ถึงนะแต่ในช่วงนี้นะเป็นช่วงเวลาที่เจอพินทุบาทซ้ำซ้อนถึง2องค์คือดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 30 ปีเนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็แล้วแต่นะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของพินทุบาทดวงแตกดวงช้ำเนี่ยดวงแบบมีรักมีทุกข์นะความรักสีดำก็จะเกิดขึ้นนะคะไม่จำกัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะหรือว่าจะมีโอกาสพบคนเก่าคนแก่นะผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาได้นะคะก็ต้องค่อยๆเลือกดีๆนะไม่ใช่เลือกไปแล้วเนี่ยอุ้ยตอนนี้รวยแล้วตอนนี้ดีแล้วนะดูภูมิฐานเชียวแต่พอได้ไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมานั่งทุกข์อกทุกข์ใจอีกนะคะหรือคู่ครองที่แบบแต่งงานกันมานานแล้วไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยเนื่องจากหน้าที่การงานทำให้ต้องอยู่จากกันเรื่อยเลยพอถึงเวลาแล้วเกษียณแล้วแก่แล้วก็จะต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้รู้สึกรำคาญรู้สึกไม่ชินกับนิสัยของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็จะเป็นปัญหาที่แบบบางทีไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกก็เป็นปัญหาที่ทำให้ทุกข์อกทุกข์ใจนะแต่ข้อดีเราก็จะมีวาสนาในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อยู่ดีๆเนี่ย ได้ทรัพย์สินได้เงินทองหรือว่าคู่ให้เงินให้ทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าประมาทละกันนะคะการเป็นพินทุบาทก็ยังเป็นพินทุบาทนะเพราะว่าไม่ว่าจะได้สิ่งใดมาก็แฝงด้วยความทุกข์หรือปัญหามาสาวเพ่งเล็งรักแล้วอสุราผู้เม่นอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11กราหูเร่าอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินนะคะแต่บางคนเนี่ยมีความสุขบอกหนูรับสภาพได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะและยังดาวพระพฤหัสบดีที่ สถิตอยู่ในเรือนมรณะราศีกุมอีกนะคะอันเนี้ยนะก็เป็นพินทุบาทด้วยระวิภูมิทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธ9จันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าวโรนิรันดรนะก็จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจถูกตัดหน้าอะไรที่ควรได้ก็ไม่ได้นะขนาดแบบว่าจะไปมัดจำไว้ก่อนนะยังไปไม่ทันเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นหรือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็อาจจะ แบบไม่ได้เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังไม่พบยาดีหมอดีหรือได้พบแล้วนะก็สั่งยาผิดอีกเลย <laughs> หรือว่าหมอไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่ได้จังหวะสักทีแต่หลังวันที่8เมษายนเนี่ย เรียกว่าดวงเปิดและอะไรอะไรก็จะสว่างขึ้นดีขึ้นนะคะการที่เราจะไม่ได้ดีขึ้นหรือสว่างขึ้นเนี่ยทั้งที่ดาวบุญมาเนี่ยเนื่องจากหนึ่งในดวงกำเนิดของเรามันแย่จริงๆสองเราไม่ได้สร้างบุญเพิ่มหรือเราไม่มีบุญพออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะเราก็เช็คสอบดวงชะตาของเราด้วยนะไม่งั้นเราก็เร่งทำบุญนะต่อแต่นี้ไปนะสวดมนต์นั่งสมาธินะคือการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้ด้วยตัวเราเองนะคะไม่ได้ไปรบกวนใครไม่ต้องไปบังคับให้ใครทำเนี่ยบังคับตัวเองนี่แหละนะคะและสิ่งต่างๆสิ่งดีๆนะก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะต่อไปเนี่ยอุ้ยไม่ทำไม่ได้แล้วต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยวันไหนไม่สวดมนต์ไหว้พระไม่นั่งสมาธิเหมือนเราไม่ได้ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะต้องทานต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้เพราะยุคนี้เป็นยุคแห่งการปรับเปลี่ยน ตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะโดยเฉพาะดาวพระมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนการงานเนี่ยกรรมเก่าเลยนะคะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ได้นะเพราะว่าพระมฤตยูเนี่ยมาสู่เรานะ7 ปีและกำลังจะเคลื่อนย้ายออกแต่การเคลื่อนย้ายขยับออกในวันที่7กรกฎาคม2565เนี่ยจะไปแบบจะทิ้งทวนไปหรือจะไปแบบดีๆก็ไม่ได้นะจะต้องเดินวิกลคติไปเพราะวันที่1ธันวาก็จะกลับมาอีกนะคะก็มาสถิตอยู่จนถึงวันที่8มีนาคม 2566 จึงจะไปจริงๆนะก็ยังแบบว่าไปไปมามาอยู่นะยังไม่ยอมจากไปทีเดียวแต่นี่ก็เป็นเรือนการงานของเจ้าชะตาราศีกรกฎแต่เราก็ค่อนข้างจะชินกับเขาแล้วล่ะนะชินกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการข้ามน้ำข้ามทะเลนะเราไม่ข้ามไปหาเขาเขาก็ข้ามมาหาเราอย่างคุณโควิดอย่างเงี้ยนะคะและทีนี้ที่หนักเนี่ยคือพระราหูที่สถิตอยู่ในเรือนราภะเนี่ยนะมรณะมาราภะเนี่ยนะความสูญเสียก่อนที่จะได้สิ่งดีๆเนี่ยพระราหูเป็น11เนี่ยชอบยาตรามีชัยยาอันสมบูรณ์ก็จะมีการเดินทางและเกิดโชคเกิดลาภนะเกิดสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาแต่ตอนนี้กำลังจะเดินย้อนจากมาที่ราศีเมษในวันที่30นะคะในวันที่30มีนาคม 2565 มากุมกับดาวพระมฤตยูเนี่ยตั้งนานตั้งแต่วันที่30กรกฎาคม 2565 จนถึงวันที่7กรกฎาคม 2565 พระมฤตยูบอกหนีแล้วหนีแล้วไม่อยู่ด้วยหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นลมพายุใหญ่แล้วก็อยู่ในบ้านของ ดาวพระอังคารที่เป็นธาตุลมกดแล้วก็อยู่ในเรือนของ ธาตุไฟใหญ่เลยนะคะราศีเมษนะจระราศีเนี่ยความรุ่มร้อนมากมายในเรื่องของการงานจะเกิดขึ้น หรือถ้าเราทำงานเกี่ยวกับธุรกิจงานเงานะหรือธุรกิจมืดๆดำๆธุรกิจกลางคืนเนี่ยก็อาจจะส่งผลในทางที่ดีแต่ก็อย่าประมาทนะเพราะว่าพระราหูเป็น10ที่ราศีเมษเนี่ยศัตรูปองจะคอยจองทำบีทานะคะเพราะฉะนั้นในความดีที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีศัตรูที่ยังคอยคิดไม่ซื่อกับเรานะแต่ถึงอย่างไรก็ดีเรามีพระพฤหัสบดีที่ค่อยๆขยับมาสู่เราและส่องแสงมาสู่เราและทั้งๆที่ยังไม่ได้ยกย้ายข้ามราศีมานะและจะยกย้ายข้ามราศีมาที่ราศีเมษวันที่19เมษายน2566แน่นะคะแต่ท่านก็ส่องแสงมาแล้วนะว่า เราดวงกำลังเปิดเราดวงดีอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะดีได้ด้วยดาวพระพฤหัสบดีนะคะแต่เราก็อย่าประมาทนะเพราะว่าบางครั้งมันก็ต้องมีการต่อสู้แข่งขันนะและมีดาวดวงอื่นๆเนี่ยที่เป็นดาวที่ให้โทษได้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นการากินีของดาวพระราหูพระราหูเนี่ยไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านก็ต้องมาสวนกันนะคะ ซึ่งการสวนกันเนี่ย จะสวนกันอยู่ที่ราศีเมษเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาสถิตที่ราศีเมษวันที่19เมษายน2566ขณะที่พระราหูเนี่ยยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษจนถึงวันที่17ตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นความปั่นป่วนตอนที่มาสถิตกันที่ราศีเมษที่พระมฤตยูจะออกก็ไม่ออกจะไปก็ไม่ไปนะพระราหูก็มาแล้วนะ เรือนนี้ก็ร้อนปะทุดังไฟเชียวนะพระพฤหัสบดีก็กำลังจะมานะเรียกว่ามีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นนะว่าอย่างนั้นเถอะนะระวังระเบิดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยเชื้อโรคต่างๆนะที่จะนำพามาหรือมีการเดินทาง ทำธุรกิจกับ ต่างประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะค่อยๆดูนะว่าเราจะไปในทางปฏิบัติธรรมจะไปในทางธุรกิจออนไลน์จะติดต่อทำการค้ากับประเทศแถบประเทศจีนเกาหลีฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแถบใกล้ๆนี่เองนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาเปิดทางมาเป็นแนวทางให้เราและนำพาเราไปสู่ในสิ่งที่ดีนะคะสุภกรรมราภะนะ3 ปีเลยจากวันที่8 เมษายน 2565 นะคะเพราะฉะนั้นในปีพุทธศักราช 2565 เนี่ยจึงจัดเป็นปีที่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงสู่ความดีงามของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะตั้งแต่ 8 เมษายน 2565 นะคะก็ค่อยๆนะดำเนินชีวิตไปด้วยความระมัดระวังนะคะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎและทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ